เฮ้ยมันท่วมหลังคาเหรอ
แม่
จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง น้ำท่วมเด้อพี่น้องอ้อมข้างอ้อมแอวเลยจ้า อันน่ะขนของเพิ่งกันแล้วตี 4:39 นาทีเด้อพี่น้อง อันน่ะหุงข้าวพี่น้องนึ่งข้าวมาที่นี่ต้องหุงตามสภาพแบบนี้ละจ้าเพราะว่าน้ำท่วมเบิดเลยจ้าขนขึ้นมาเบิดเลยน้ำไหลลงมาจากน้ำเลยนะพี่น้องแล้วฝนตกแห้งเบิดคืนสภาพก็เลยแบบว่าทางในหมู่บ้านแฮ่งคักกว่านี้พี่น้องยังบ่รู้เลยว่าสิลงยามใดจ้ะโอ้ยทรมานคักเด้อจ้ะไปจ้าพี่น้องพี่น้องแนมเบิ่งน้ำจ้ะแม่นน้ำเบิดเลยเด้อจ้ะอันไก่อยู่เทิงหลังคาบ่รู้ว่าน้ำสิท่วมฮอดหลังคาหรือยังเด้อ
ยังไม่ท่วม
ยังไม่ถึงหลังคาเนาะพี่เนาะ
ใช่
โอ้ยเป็นตาลิโตนพี่น้องพากันนั่น
แม่ได้ยินเสียงขันไหม
อ่อนหมูก็หลุดกู้ภัยมาซอยเด้อจ้ะอันคอกหมูก็คือมิดเลยเนาะจ้ะเมื่อคืนกู้ภัยมาซอยประมาณ
แม่จับ
2 ทุ่มเนาะพี่น้อง
ได้ยัง
จับได้แล้วลูกอันหมูบัดที่นี่มันแล่นไปทางบ้านพุ่นเนาะพี่น้องเนาะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะอยู่หม่องโดมอู้ยแสง
ปลา
อันอยู่หม่องโดมอยู่หม่องโดมเพิ่นนั่นห้องเก็บของเพิ่นสีเขียวนั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะแต่ว่าก็น้ำก็ท่วมคือกันจักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องแต่ว่าก็บ่ท่วมคอเพิ่นดอกเนาะเพิ่นก็สิพอยืนอยู่ได้อยู่ก็ต้องอยู่พี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่เนาะผานกเค้าบ้านเฮาก็แบบว่าโอ้ยใจสิขาดแบบว่าหมูป่าออกถนนแล้วเด้อหมูป่าสิออกถนนแล้วเด้อว่าซั่นโอ้ยตายแล้วบ้านอยู่ติดทางพี่น้องขนาดติดทางเนาะติดทางน้ำยังท่วมแบบน้องพี่น้องเข้าของแบบยกอันใดขึ้นได้ก็ยกพากันนอนตี 5เนาะบัดทีนี้หมู่มาฮ้องเอิ้นจ้ะพี่น้องก็เลยได้ลุกเอารถออกไว้ตั้งแต่พุ่นล่ะจ้ะยามค่ำพุ่นล่ะเบิ่งสภาพพี่น้องคักจนมิดโอ่งเด้อจ้ะน้ำมาไวแฮงจ้ะพี่น้องเพิ่นประกาศหว่าง 5 โมงแลงพี่น้องน้ำขึ้นวืดๆๆประมาณ 2 ทุ่มนี่เอาแล้ว 2 ทุ่มนี่น้ำเข้าบ้านแล้วโอ้ยยายเผาถ่านไว้เบิ่งถ่านลอย สุดๆจ้ะพี่น้อง โอ้ย คักแน่อีหลี จนเทิงสิฮ้องสิไห้ ย่างตำ ย่างตำจนขาเป็นแผลเบิดพี่น้อง ขามีแต่แผล มีเขียวเบิด อิฐ การไฟฟ้าเพิ่นกำลังมาถ่ายรูป ปีที่แล้วก็บ่ท่วมคักปานนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ปีนี้สุดๆอีหลี ดูนะจ๊ะ มีแต่น้ำ เหมือนวานนี่กำลังเมี้ยนของอยู่ งูก็เข้ามาเด้อพี่น้อง ว่าสิถ่ายคลิปตอนนั้นกู้ภัยมาเอาหมูเนาะ ก็โอ้ย เทิงยากก็เลยบ่ได้ให้ถ่าย พี่น้องเบิ่งกำลังตกอกตกใจกันเนาะ น้ำเข้าบ่นะ น้ำเข้าบ้านบ่ ไคแน่อยู่เนาะ มันสูงกว่าอยู่ โอ้ย จักว่าหมู จักว่าไก่ จักว่าไก่อยู่เทิงหลังคาจ้ะ อันน่ะกำลังนึ่งข้าวอยู่ เอาขึ้นเทิงทันอยู่ เอาฮอดถ่านขึ้นมา เห็นอยู่ เพิ่นมาถามข่าวเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อวาน มื้อคืนนี่ประมาณทุ่มกว่านั่นล่ะ เพิ่นขี่รถมาบอกว่าหมูออกไปทางถนนใหญ่แล้วเด้อ ว่าซั่น ย้าน เฮาก็ย้านไปชนรถเพิ่นเนาะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็เลยโทรบอกผู้ใหญ่บ้าน โทรบอกผู้ซอย ให้เพิ่น เพิ่นว่าก็จับก็มีแต่กู้ภัยเท่านั้นแหล้ว ว่าซั่นว่า ก็เลยจ้า โอ้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ย้านไปชนรถเพิ่น ย้านเฮาเสียตังค์จั่งซี้แหมจ้ะ สุดยอดอีหลี บัดทีนี้พอแต่แล้วหมูบัดนี้ น้ำเริ่มเข้าบ้านพี่น้อง โอ้ย ขนกันสองผัวเมีย จักว่าอันใดเป็นอันใด แต่ว่าเทิร์นขึ้น มันสิตกน้ำไหมลูก เทิร์นขึ้นสองรอบก็ ปกติน้ำมันสิบ่แฮงส่ำนี้เนาะพี่น้อง บัดทีนี้อันน่ะ ในบ้านมันก็สิส่ำอันแข้งนี่ล่ะจ้ะ เที่ยวท่วมซุปีเนาะ บัดทีนี้ฮอดแอวเบียพี่น้อง ท่วมฮอดแอวเลย ขนของออกอะ โอ้ เบิ่งมิด มิดเลย มอเตอร์ไซค์ได้เอาออกข้างนอกคันหนึ่ง ทางในนี่แฮงจมคักพี่น้อง ทางในต่ำแฮง เรือนี่คือต้องสแตนด์บายเลย แล้วก็น้ำเชี่ยวกรากเนาะ คือสิลำบากแฮงอยู่จ้ะ เว้าแล้วก็จนขนลุกเนาะพี่น้อง โอ้ย คักแน่ เสียหายอย่างคักเลยจ้า เป็ดนี่บ่รู้ว่าสิรอดหรือสิยังนะพี่น้อง แล้วก็ไก่อยู่เทิงหลังคาก็สิมี ถ้าโตใดโดดลงก็คือสิแม่นบ่ยังดอก แต่ว่าหมูนี่คือสิ น้ำคือสิเทิงโตเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าก็ต้องอยู่ตามสภาพพี่น้อง มันปล่อยออกบ่ได้เนาะ ฝากเพิ่นไว้ อันน่ะ อาหารหมูอิหยังก็ไปเบิดพี่น้อง จักอีเฮ็ดแนวใด เดี๋ยวรอจักคราว เดี๋ยวค่อยจั่งอีไปหาผักกระถินอิหยังมาไว้โยนให้เพิ่นก่อน หรือว่าจั่งใดนี่ล่ะจ้ะ โอ้ สุดๆ คิดบ่ออกเลย จ้า คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปหานึ่งข้าว หาวิธีนึ่งข้าวก่อนเด้อจ้า จ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า